โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ อยู่กับพี่ซิมมอนนะครับ ก็อัปเดตมาก็จะหลายคนก็จะเห็นแล้วแหละ แต่ มีอยู่จุดหนึ่งที่โอ้ยพี่รับไม่ได้กับอัปเดตนี้นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ 58 59T พอ dark แล้วมันจะได้169 170นะครับ คืออยากจะบอกว่าตัวนี้ ตัว 59T ตัวละ 5 บาท ตัวละ 5 วอ บางคนขาย 3 วอ ตัว 160T 10 วอ เพื่ออะไรครับ พี่ก็เลย โอ้ยเชี่ยโคตรไม่อยากจะสาธยาย มันก็เปิดได้ง่ายจริงแหละ ดู ง่ายไม่ง่ายก็ดูเอานะครับ ไอ้สัตว์เปิด9ตัวมิทิกออกนะครับ มันง่ายเกินไป เพราะเหตุนี้แหละครับ มันออกง่าย ราคามันเลยเหลืออยู่ตัวละ5ตัวละ3นะครับ พี่ก็เลยว่าเอามา ใครอยากเข้าห้องพี่มา ห้องวีพร้อมเปิดให้บริการนะครับ เข้ามาวิ่งเล่นได้ กดซื้ออะไรร้านค้า แล้วแต่พวกมึงเลยนะครับ เข้ามาเลยครับ ว่าง ห้องว่างนะครับ ใครอยากกดกดเลย ไม่สนใจแล้ว ไม่แคร์เพชรมี160 160B กับในตัวอีก 4B ทำอะไรไม่ได้เลย อยู่ในพลาซ่า มันขายตัวละ 1B รับไม่ได้ครับกับอัปเดตนี้ โอเค ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ห้องพี่ว่างนะครับ เข้ามาเลย เข้ามาเล่นเลย กดซื้ออะไรร้านค้าแล้วแต่พวกคุณจะซื้อตามต้องการเลยนะครับ โอเค แล้วเจอกันในห้อง มาเข้ามา